นี่คุณ ฉันขอไปเก็บดอกกุหลาบดอกนั้นก่อนนะ ทิ้งไว้ก็เสียดายอ่ะ มันสวยดี
เกือบไปแล้วไหมล่ะ ทำไมทำอะไรไม่ระวังตัวเลยอะ
คุณเดินได้แล้วจริงๆด้วย หรือที่ผ่านมา คุณแกล้งทำเป็นเดินไม่ได้อะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย สงสัยผมจะลืมตัว เลยลุกขึ้นมาเดินได้อะแบบ ตอนนี้ไม่มีแรงเลยอะคุณช่วยพยุงหน่อยอะ โอ๊ย
แบบนี้ก็มีเหรอเนี่ย
ไม่มีแรงเลย
ค่อยๆเดินคุณ
โอ๊ย
นี่คุณ ป้อนขนมให้ผมหน่อยสิ
นี่คุณ มือคุณก็ใช้ได้ ทำไมต้องให้ป้อนด้วย
ถามมาก เดี๋ยวก็ไม่เลื่อนตำแหน่งให้ซะหรอก
นี่คุณ ถ้าจะให้คนอื่นเขาทำอะไรให้อ่ะ ก็พูดดีๆสิ หัดปากหวานแบบคนอื่นเขาบ้าง คนที่ทำให้อ่ะ เขาจะได้รู้สึก
แบบนี้ เรียกปากหวานหรือยัง
เออ ฉันขอตัวกลับก่อนนะ พอดีมันเย็นแล้วอะ
ฮัลโหลครับพี่แอน ทำไมนุชยังไม่มาดูแลผมสักทีอะครับ นี่มันก็สายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปเดี๋ยวนี้ครับ พี่หมายความว่าไงครับ นุชจะไปมั่นกับคนอื่นงั้นเหรอพี่
อ้าว ไอ้ แล้วแกรู้สึกอะไรกับนุชเนี่ยทำไมแกไม่พูดไปตรงๆฮะแกมัวแต่แกล้งเขาพูดไม่ดีกับเขาใครมันจะไปช่วยแกได้พี่เนี่ยช่วยแกเต็มที่แล้วนะให้นุชเนี่ยได้เข้าไปใกล้ชิดกับแก เฮ้ยไม่รู้จะทำไงแล้ว
ก็ผมยังไม่กล้าบอกนี่ครับว่าผมชอบนุชอะ และอีกอย่าง นุชดูการกระทำของผมก็น่าจะรู้แล้วนี่ครับว่าผมชอบอะ
ถ้าเป็นฉันเนี่ย ที่แกทำแบบเนี้ยฉันก็ไม่รู้หรอกว่าแกเนี่ยชอบหรือไม่ชอบแบบนี้นุชเขาไปมั่นกับคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่ผิดหรอกอยาก
ไม่รู้แล้วครับ ผมชอบนุช ชอบมากด้วย ผมจะไม่ยอมให้นุชไปมั่นกับคนอื่นเด็ดขาด
เป็นยังไงล่ะจ๊ะน้องนุชแผนเนี้ยบอกแล้วว่าได้ผลอยากปากแข็งดีนักนี่
นี่มันเรื่องอะไรกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างนุชไอซ์ดีขึ้นไหม
คือว่า คุณไอซ์หายดีสามารถเดินได้ปกติแล้ว แต่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมคุณไอซ์ถึงแกล้งเดินไม่ได้อะค่ะ
คือจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนของไอซ์อะที่อยากให้นุชอะเข้าไปดูแลใกล้ชิดอะ
ทำไมคุณไอซ์ถึงอยากให้ฉันดูแลล่ะคะ
<laughs> ก็เพราะว่าไอซ์อะเขาชอบนุชไง แน่ เขินแบบนี้ อย่าบอกนะว่านุชอะก็ชอบไอซ์เหมือนกันอะ
เออ ก็ ชอบค่ะ
เอาแบบนี้ถ้าอย่างนั้นอะเดี๋ยวฉันคิดแผนให้ก็แล้วกันรับรองเลยว่าแผนเนี้ยไอซ์เลิกปากแข็งแน่นอน ไอซ์ พี่ขอตัวก่อนนะ เคลียร์กันเอาเองก็แล้วกันนะ
ตกลง คุณชอบฉันจริงๆเหรอ
เปล่านี่ ใครจะไปชอบยายเฉิมแบบคุณลงอะ
ปากแข็งแบบเนี้ยงั้นฉันไปมั่นกับคนอื่นดีกว่า
เฮ้ย ผมชอบคุณ ผมชอบคุณมากๆชอบคุณมากขึ้นทุกๆวัน ผมจะไม่ปากแข็งเรา คุณอย่าไปมั่นกับคนอื่นเลยนะ ถ้าคุณทำแบบนั้นน่ะ ผมอะใจขาดตายแน่เลยอะ
ก็แค่เนี้ยเพราะคนปากแข็ง
ต่อไปอะ ผมจะไม่ปากแข็งกับคุณอีกแล้วนะครับที่รัก ผมจะบอกรักคุณทุกวัน บอกคิดถึงคุณทุกวันจนคุณเบื่อเลย
เฮ้ย นี่คุณไอซ์
รักนะครับ
รักเหมือนกันค่ะ